คาเซมิโร่กองกลางคนสำคัญของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมายืนยันว่าเขามีความสุขดีกับสโมสรท่ามกลางข่าวลือการย้ายทีมตลอดช่วงตลาดซื้อขายนี้กองกลางวัย31 ปีทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมร่วมกับคริสเตียน เอริกเซนกองกลางสารพัดประโยชน์ในฤดูกาลแรกของเขาในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยผลงานพาทีมจบอันดับ 3 พร้อมคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปได้สำเร็จโดยทางคาเซมิโร่ทำไปได้ 7 ประตูพร้อมกับอีก 6 แอสซิสต์ให้กับทีมของเอริกเทนฮากในฤดูกาล 2022-23 แต่ในซีซั่นปัจจุบันก็ดูเหมือนว่าประสิทธิภาพในการเล่นของเขาจะดูดรอปลงไปรวมถึงปัญหาการบาดเจ็บที่ทำให้เขาลงสนามให้กับทีมไปได้เพียงแค่ 12 นัดเท่านั้นโดยเกมสุดท้ายที่เขาลงเล่นต้องย้อนกลับไปในช่วงต้นเดือนตุลาคมเลยทีเดียวนั่นทำให้ในช่วงที่ผ่านมาก็มีข่าวลือกันว่าทางแมนยูไนเต็ดก็เตรียมผลักดันปล่อยตัวเขาจากทีมรวมถึงข่าวการยุติสัญญาแยกทางกับเขาโดยพร้อมจ่ายเงินชดเชยให้ถึง 20 ล้านปอนด์แต่อย่างไรก็ตามในปัจจุบันคาเซมิโร่ยังมีสัญญากับทีมจนถึงปี 2026 พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปีในขณะที่เจ้าตัวก็ได้สัมภาษณ์โดยที่เขายืนยันว่ายังมีความสุขดีกับสโมสรทุกอย่างมันน่าทึ่งมากๆนับตั้งแต่วันแรกที่ผมได้ย้ายมาร่วมทีมผมได้รับการต้อนรับที่ดีมากจากสโมสรเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลผมได้รับความรักมากมายทั้งในและนอกสนามมันเป็นประสบการณ์ที่พิเศษและมหัศจรรย์และผมก็ต้องการประสบการณ์แบบนี้ต่อไปผมมีความสุขดีที่แมนเชสเตอร์กับทุกๆอย่างที่เมืองนี้และสโมสรมอบให้กับผมผมมีความสุขกับมันด้วยการช่วยยกระดับให้กับทีมและพาทีมกลับไปสู่เส้นทางความสำเร็จอีกครั้งใช่แล้วล่ะผมมีความสุขที่ได้ลงเล่นให้กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากบทสัมภาษณ์นี้ก็น่าจะบอกได้ว่าทางคาเซมิโร่ยังคงมีความสุขดีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดแต่อย่างไรก็ตามเซอร์จิมแรดคลิฟก็อาจจะมองได้ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ทีมแมวมองเลือกเข้ามาได้ไม่ดีพอในช่วงหลายปีที่ผ่านมาซึ่งถ้าอัลนาเซอร์ทีมยักษ์ใหญ่แห่งซาอุดิโปรลีกทุ่มเงินจำนวนมหาศาลเข้ามาก็ยังมีความเป็นไปได้ว่ากองกลางคนสำคัญรายนี้น่าจะได้ย้ายออกจากยูไนเต็ดนะครับและก่อนจากกันไปนะครับก็ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ